แต่ไม่ชอบใจตรงที่แบบว่าเน็ตผมมันกากอะไรคนดู โอ้โห มา คูณสิบรัวๆคูณสิบรัวๆโอ้โห หวานเจี๊ยบสิครับอย่างนี้เขาดูยังไง เหลือตั้งสามฟรี สวยๆกันเลยเนี่ยครับผมมาดู หนึ่งพันหกร้อย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะดูนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมมาจองสองนั่นเองนะครับผมมาดูนะฮะทุนหนึ่งร้อยนะครับผมก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มาแล้วนะฮะเขาดูยังไง โบบากันไปนะครับผมมาดูสวยเลยนะฮะเขาดู เอาดี เน็ตผมค่อนข้างช้านิดนึงนะครับผมมาดู <laughs> โอ้โห ไม่ไหวนะอย่างนี้ไม่ไหวนะเพื่อน มาไวสามตัว เว้ยสวย อือหือล้างกระดาน ล้างกระดานไปอีกโอ้โหคอมโบนี้ก็เป็นพันแล้วนะคนดู เอาแล้วนะฮะรอลุ้นว่าจะลงอีกหรือเปล่านี่ครับผม มันเกินไปนะคนดูนี่ครับผมโอ้โห สุดยอดกันเลยทีเดียวนะฮะ มาแล้วนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะฮะ เบ็ดสิบบาทต่อเลยแล้วกัน ไปอีกครับผม มาแล้วนะฮะคนดู เอาแล้วนะครับผมยังไงท่านผู้ชมนะฮะ scatter ยังไงครับผมสวย มาสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม มา สวยเลยนะครับผมมาดู เหลือสี่ฟรี โบบาไปอีกครับผมมาดู สวย วายสี่ตัวดอกนี้ยังไง แต่ไม่ชอบใจตรงที่แบบว่าเน็ตผมมันกากอะไรคนดูโอ้โห มา คูณสิบรัวๆคูณสิบรัวๆโอ้โห หวานเจี๊ยบสิครับอย่างนี้เขาดูยังไง เหลือตั้งสามฟรี สวยๆกันเลยเนี่ยครับผมมาดู หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า บาทนะฮะ สามฟรีสุดท้ายได้เพิ่มหรือเปล่า หมามา ล่าสุดบอกกันกินมาม่าซะแล้วนะฮะคนดูทุกท่านนะครับผม <laughs> โอ้โห คนดูแต่ละดงแต่ละดอก คูณสิบต้องถึงแล้วแหละคนดูอุ้ยช็อตนี้แปดร้อยเลยเหรอสวยดิ คูณสิบไม่เข้านะ free game bet สามสิบก็ถือว่าคุ้มๆอยู่เนี่ยคนดูนี่ครับผม ปิดท้ายกันไปนะครับผมได้เท่าไหร่ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม free game เราได้มาทั้งหมดนะครับผมมาดู สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเลยนะฮะคนดูทุกท่านนะครับก็ถือว่า กำไรแบบเน้นๆนะครับผมมาดูนะสำหรับมาจองเวสองนะฮะใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไร ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ